ครับสวัสดีตอนเช้า
ไอ้ ของมันเลย
วันที่สามครับ นี่ก็ ตื่นกันมาแล้วนะครับ กินกาแฟกาแฟเตรียมแล้วกับข้าวครับแล้วก็
มันจะมีมีนี่เลยครับ
จะเดินทางกลับนะฮะ
ดอยต่อยอดดอยเวียงสา
ไปเก็บกล้องแล้วก็กลับกัน นี่ก็นั่งผิงไฟกันแล้วก็เมื่อคืนฝนตกก็หนาว
อ๋อ พ่อมันตายนะ
อากาศหนาว
เดี๋ยวนี้
เนี่ยดูบรรยากาศดูบรรยากาศ
ให้มันให้มันทอมเนี่ย อันนี้มาให้ผมมากิน
บรรยากาศชื้นๆนะฝนตกหนาว
ผมขายกาแฟผมผมเดี๋ยวนี้นักท่องเที่ยวฉันถามนะผมพูดสกิลไลนะถามนะว่ามีอยู่โกมี
อืม
เปิดว่าเนี่ย
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับพักผ่อนกันแล้วครับผม
อีอันนักท่องเที่ยวกับโทรมาหาผมว่ามันมีก็ปีนี้มีหรอ รอปีหน้า
ครับผม
มีน้องจะ
นะครับตอนนี้เราก็ เก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็เป็นโครงการพาน้องเที่ยวดอย
เบบี้
นะครับ <laughs> ขอสายตรวจของเรานะครับสายตรวจสุดหล่อนะน้องต่อนะ
พาน้องเที่ยว
พาน้องเที่ยวนะ นี่เราก็เก็บของเรียบร้อยแล้ว เก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับนี่ก็เดินยาวๆนะครับจากลานสน จนไปถึงน้ำตกตาดเหมยแล้วก็ หน่วยจัดการต้นน้ำนะครับแม่ทะลบนะ หกกิโลกว่านะเดินยาวๆกันไปเลย เตรียมพร้อมแล้วนะครับ
ไปพร้อมลุย ไป
แต่ว่าจะมีละ
มีใหญ่นั้นเนี่ย
อืมเนี่ย
เฮ้ย ถ้าติดกล้องแล้วนี่ได้เลย
เออ
เออ
เนี่ย จะร่องรอยสัตว์ป่านะครับ
เนี่ย ปัจจัยนิเวศอ่ะ
แต่เราไม่ได้ติดกล้องนะครับ
ถ่ายไปเลยอ่ะ
เราไปเก็บกล้องมาแล้ว
ถ่ายได้เหรอ
ไปนะกัน
ถ้าติดก็ดีนี่เต็มเป้งเลยนะ
เนี่ยมาเจ้าก็พื้นนี่ได้เนี่ย
อืม
มาอยู่นั่นแหละ
ไม่แต่
แต่ว่าอันดีๆเนาะ
ตอนนี้ครับ มาพักนะครับจุดพักนะเก็บกล้องมาครบแล้วนะครับตอนนี้เราก็พัก พักผ่อนก่อน มีผู้ป่วยหนึ่งท่านนะครับ พี่สี
ผู้นำเป็นจิตวิญญาณ
ผู้นำจิตวิญญาณนะ
เมื่อคืนไล่ควายนักล้ำ
เมื่อยเตะ
ห่วยแตกก็ น้ำฝนกำเดียวได้มื่อย
ไล่ควายนักล้ำครับ
บรรยากาศครับไม่มีแดดนะไม่ร้อน
เดี๋ยวมันก็มีต่อนะ
ครับเราก็หยุดดูเนาะชม กล้วยไม้ครับ
อันนี้เฟอ
เอื้องลำต่อเนาะ
อันนี้เฟิร์นเนี่ยครับ เฟิร์นไหน
ใช้โทรศัพท์ซูมมัน
อันนี้เอื้องนี่เลยอ่ะ
ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ
อันนี้รับต่อนะ
เพื่อน้องเที่ยวถาม
อ่า
พอมาขึ้นทางบ มีเรื่องนี้เนาะ
อันนี้เหรออันนี้ดอกอย่างก็เนี่ย ต้นอย่างก็
ท่าน
หั่นถ้าภาษากลางเหรอ
สกางนี่โอ้
ฮันนี่
กะฮั่นนี่นี่ มีกลิ่นหอมนะเหมือน เหมือนต้นมิ้นท์นะ เปปเปอร์มินต์
กินกินคล้ายๆเปปเปอร์มินต์
หอม
ฮันนี่
เดินทางต่อครับ
มันมีนี่ค่ะที่นี่ นี่ก็
อ่านี่นะครับ เจอร่องรอยเนาะ
หน้าท่า
ไก่ฟ้า
มันจางหายนี่เพราะฝน
นี่ง่ายเยอะ อืมมาเยอะเนี่ยตั้งแต่ของเมื่อวานนะ
เนี่ย
ฝนก็ตก
มาโดนฝนเลยมันจางลง
เลยจางลงนี่ก็จะเก็บข้อมูลนั้น เก็บข้อมูลไว้ก่อนนะ โดยโดยเก็บข้อมูล
อ่ะนี่
ชี้ชะโมดอ่ะ
อันนี้มีก็นี่ถ้าตั้งกล้องไม่มีโอกาสได้สัตว์ป่านี่
เออมันจะเตียวตำเนี่ยกะ
ไว้วันหน้ามาตั้งนี่
มันจะเดินตำเนี่ยกะ
นอนคืน
นี่ใหม่เลยนะ
เนี่ย ลองลองเอออันนี้ใหม่เลยอ่ะ
นอนคืน
ใหม่แล้วมีห้อยไก่ด้วย
อันนี้แต่เช้านี่อันนี้มาเช้านี่ผมมาเช้าฝนตก
นี่แต่คืนแต่เช้านี่
ห้อยไก่ด้วย
อ่าเนี่ยชะมดเนี่ย
ห้อยไก่ด้วยนะ
เก็บข้อมูลนะ
อันนี้ไก่กับสมมติดีดกันเนี่ย พบกันแล้วเนี่ย
บอกสายวัดอ่ะบอกวัดอ่ะ บอกวัดติดมั้งอ่ะ
บอกว่าก็ได้
ผมว่าแล้วเนาะ
เพราะว่ามันชะมดเนี่ยมันพบเจอบ่อยที่อยากจะว่าจริงๆจะมีหมูหมาใน ของข้อมูลที่ว่าต้องการไปได้นี่แต่ชะมดอ่ะที่ลอยเนี่ยมันจะพบเจอได้เยอะ
อืม
ของเขานะเพราะเราส่งข้อมูลไปเยอะมาก
แม่น
ก็เลยว่าขอขอที่ว่ามันเน้นๆขอเน้น
ไปเมื่อใดกับที่ชั่วโมงแล้วเนาะ
อ่าอ่าอ่า
แน่นขอเน้นๆที่มันเป็นเก้งหมูป่า
หมูป่าเนาะเก้ง
อะไรอย่างพวกนี้
ที่มันไปแข่งห้องเนาะ
อันนี้ห้อยอย่าง
ไปหมูอ่ะ
อืมหมูขี้ข้างมาถู
ใช่หอยเตียวเนาะ
หอยเกี้ยวอ่ะ
มันเหมือนห้อยเข่าอ่ะ
หอยเขาฟ้าเนี่ย
นี่ก้านี่ขี้ควายตีนี่
บใจควายเนี่ยนี่เนาะ
นี่ควายเหรอ
ควายมันต้องสูงกว่านี้
ตอนนี้สูงสูง สูงกับคู่อ่ะ
ควายควายต้องสูง
อันนั้นหอยเขาเนาะ
อาจจะเป็นฟานเป็นอย่างสักอย่าง
อืม
กันเอาเขามาถูเนาะ
มันว่ามันมันควายมันต้องสูงนะ
ไป
นอนนี่คืนได้เลย
ทะเบียนก็มีอยู่แล้วอะไร
ก็คืนบ่
อันนี้มันขามแปลงไม่ก่อน
มาม่าปลาปองหมูยอไม่รู้
เริ่มเริ่มข้ามอยู่
แต่ผมได้มือ
ยัง ยัง ที่พักตอนบ่ เออที่เพิ่ตอนแล้วก็บ่ายก็ลงอ่ะ
อืม บุกชิ้นหนึ่ง
ดูต่อ
เหมือนโมข้าวโมแกงลิงเลยเนาะ
โอ้ลูกงามอ่ะ
นี่สวยดิ บุกลาย
แต่ยา ลดยาชูกำลังอ่ะ
อะไรอย่างก็นี่
รากสามสิบ
พี่พี่ภาคสามสิบ
ราก
ลาก
หากหากมัน
ลากสามสิบนี่เนาะ
สามสิบ
ยาบำรุงกำลังอ่ะ
แม่ก็
กำลังช้างสารกะ
เนี่ยผมบอกเคยกินนะ
ลูกทั้งคืนครับ ลูกเหี่ยว
รากมัน
<laughs>
ถึงเรา
ติดหอย
ลูกกลางคืนนะลูกฉี่
รอบสุดท้ายคือประมาณนั้น ไปขอฮักนะ
นี่กับบัวไง
อดีตใบเกือบจะเหมือนนั่นน่ะไอ้เจ้าแม่วะ
ขอฮักนะ
ไม่ใช่แล้วฮะ ฮะ
ถิ่นหุ้งดอยนะ
ที่หุ้งดอยน่ะ
ถิ่นหุ้งดอยมันมีสองชั้นเหรอ
นี่
มีชั้นเดียวอ่ะ
มันถ้ามันบางต้นมันก็มีจานเดียวนะอันนี้มันอาจจะ
อืม
อันนี้แจ้น่ะบุกผมยากนะ
ใช่ปะ
นี่กับบุ๊ก
น่าขนาดเลย
นักเลย ที่ ออกมาเหมือนเข้าบุกแข็ง
ไป เดินทางต่อครับ
จะลงไปพอลูก
เบี้ยไม้ใบ
อันนี้ไก่แดงไหมครับ
อ่านี่นะครับเรามาเจอกล้วยไม้นะ
ไก่แดงเนาะ
นี่
กล้วยไม้ขนาดเล็กนะ คือเบี้ยไม้ใบขนนะใบจะเป็นขนเนี่ย
อืม
อ่านี่กล้วยไม้นะ
กล้องมันใช่
ชัดขนาด
ดอกสวยนะ
ชัดเหลืออันเต้เหรอฮะ
ว้าว
ชัดเหลือนพอธรรมชาติ
เต็มเลยแหละ
เหลือตาย
ธรรมชาติหน้าฝนเนาะผมก็อยากเปิด เปิดให้นักท่องเที่ยวก็มาเดินอยู่เนาะ เดี๋ยว
นอน
วางแผนดีๆกัน
ติดต้นหนึ่ง
สร้างสีสันความสวยงามให้กับ
ว้าว
ธรรมชาติ
โอเคเดี๋ยวพบกันนะครับข้างล่าง
ทำไมมึงอาศัย
ถ้าเจออะไรอีกเราก็จะถ่ายให้ดูนะที่น่าสนใจ
ประทัดตัวนะ เปลี่ยนใหม่นะ
บรรยากาศนะครับ
ไม้เปลี่ยนใหม่หมดอ่ะ
ออกเต็มเลย
เนี่ยคนในเมืองเคยอยู่ อยู่ป่าหมอกเนี่ย
เป็นของไอมังกรแล้วเนี่ย พื้นที่
อ๋อมีดมีดมันนะ
มันให้ดองเขาเหรอ
อ๋อ
ไม่ใช่พูดถึงนักท่องเที่ยว
นั่นเหรอ อืมนะ มาเที่ยวนี่ได้
เฮ้ยนี่มันมีอยู่ที่เราเที่ยวมาไปนี่นะ
มันอีกระโดดตีนี่โอ้หมอนเตะ
หมดแต่ โอ้นักท่องเที่ยวมันจะมาหมดใดนะ
อันนี้ ดอกกล้วยไม้นะ เครื่องเทียนหนูเนาะ นี่เห็นชัดมากนะ
อันนั้นอันนั้นใบมันเนี่ยแค่มนแค่อันนี้ ที่กูดึงนี่มันจะ
ตอนนี้กำลัง
มันจะมนมน มันมันไปใจจะได้ไม่สลัดกะ
ขนเหม็นนะ
สลัดกันรุดออกเลยเนี่ย
คนเม่นนะครับคนเม่นนะครับ
ตามทางเลยเนาะ เราก็เจอเนาะ
มันน่าผิดปกติ ไฟฟ้าหางยาวลายขวาง
ไก่ฟ้าหางยาวลายขวางนะที่โคนของมันนะ เราเดินมาถึงแล้วนะ เนาะ ยอดพันเจ็ด ลมแรงมาก มีร่องรอยไฟไหม้นะ ตรงนี้มีร่องรอยไฟไหม้ โอ้ยเยว เยวฟิลิกิน ผ่านพ้นแม่นะกะมันน้องอ่ะ นี่เป็นร่องรอยไฟไหม้นะ เยวครับเยวฟิลิกิน อ๋อ เยวสวยๆ ตอนนี้เราก็ลงมาถึงแล้วนะครับนี่เรียบร้อย อุทยานแล้ว
มาถึงแล้ว
น้องไงอย่างเนี้ย
โอ้โหได้ตั้งชื่อเลยอ่ะ ให้คนดูตั้งชื่อเอา
น้องซุปบุญซุปปุ ปุสุนบุญ
น้องโป้บุญบุญ ให้คนดูตั้งชื่อให้นะ
อืมเราถึงแล้วนะครับ กลับมายังอุทยานแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็จะลุ้นกล้องต่อไป ว่ามีอะไรติดมาบ้างเนี่ยกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านกันแล้ว
ข้าวข้าว